เอ้ยโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้า Benefactor Schlagen GT นั่นเองนะเพื่อนเป็นรถคลาสสปอร์ตนะครับ มีขายที่ร้าน Legendary ในราคา1,300,000นั่นเองนะครับผมแต่ว่าในสัปดาห์นี้มีการลดราคาอยู่ถ้าคลิปนี้ออกไปอ่ะผมคิดว่าราคามันอาจจะแบบขึ้นมากลับมาเป็น1.3 ล้านแล้วนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วกันถือว่าเป็นการรีวิวคันนี้ไปโดยรวมแล้วกันนั่นเองนะเพื่อนนะคันนี้นะเพื่อนๆได้ต้นแบบจากเจ้า Mercedes-Benz AMG GT นั่นเองนะครับผสมกับ BMW Z4 นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับผมคันนี้ก็สวยอยู่แล้วนะแต่โดยดั้งเดิมจะออกไปสไตล์เบนซ์มากกว่านะครับแล้วก็ชื่อนำหน้ามันเป็น Benefactor ด้วยก็จะเป็นค่อนข้างจะเป็นเบนซ์เลยนะครับผม คันนี้นะเพื่อนน้ำหนักนะ1,550 กิโลนะครับแต่รู้สึกว่าหนักมากนะครับแล้วก็เป็น RWD หรือว่าขับหลังนั่นเองแล้วก็เป็นเกียร์7 speed นั่นเองนะเป็นรถที่ค่อนข้างจะไหลปลายนะครับแต่รอบกลางเขาก็ทำได้ดีรอบกลางรอบปลายนะครับแต่รอบต้นเนี่ยค่อนข้างจะอืดเล็กน้อยนั่นเองนั้นเพื่อนสำหรับเจ้า Schlagen นะครับแล้วก็เป็นรถสปอร์ตที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับค่อนข้างสวยงามแล้วก็ผมว่าใช้ได้นะผมว่าการขับขี่เขาใช้ได้แต่ก็แบบถ้าคนที่ไม่ชอบรถขับหลังผมว่าคันนี้ไปมองคันอื่นดีกว่าเพราะว่าน้ำหนัก 1,550 แล้วแถมขับหลังเนี่ยค่อนข้างจะลำบากอยู่เหมือนกันนะเพื่อนถ้าเพื่อนๆแบบไม่ค่อยคุ้นชินกับรถขับหลังแล้วแบบเป็นคนที่ชอบขับรถขับง่ายๆเนี่ยผมคิดว่าไปแบบคันอื่นดีกว่านะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับคันนี้นะเพื่อน top speed นะครับผมตอนเดิมๆเนี่ยอยู่ที่ 98.92 ไมล์นะครับหรือว่า 159.20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับแล้วก็ top speed หลังแต่งเนี่ยจะอยู่ที่ 125.50 ไมล์นะครับหรือว่า 201.97 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะถือว่าแรงพอสมควรนะเพื่อนคือไม่ได้อืดมากแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเร็วปูดปาร์ตนะครับแต่ว่าใช้ได้นะสำหรับผมนะโดยรวมคือถือว่าเขาใช้ได้มากๆนะครับกับราคา1.3 ล้านนะอันนี้ผมพูดในราคาเต็มเลยนะครับแต่ตอนผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อราคาถูกมานั่นเองนะครับคือถือว่าใช้ได้นะครับหน้าตาอะไรก็ค่อนข้างโอเคนะเพื่อนๆชอบเนี่ยผมแนะนำให้ไปลองซื้อคือของแต่งอาจจะมีไม่ได้เยอะมากนะครับแต่โดยรวมคือแม่งดีจริงว่ะผมว่าคันนี้แม่งใช้ได้นะดีจริงนะครับผมไปครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป test กับสปอร์ตคันอื่นๆเพื่อนๆแล้วดูซิว่ามันเป็นยังไงผมจะพยายามเลือกรถสปอร์ตแต่ขับหลังเหมือนกันนะครับผมให้มันแฟร์ไปเลยนะครับผมจะพยายามเลือกรถสปอร์ตมาแต่ขับหลังทุกคันเลยนั่นเองนะเพื่อนไปครับผมเดี๋ยวเราไป test กันเลยครับ W อย่างเดียวนะเว้ย อ่ะ3 2 1เฮ้ยโลคัสมันเร็วจังวะ
ออกตัวเลยให้ออกตัว
เฮ้ยถนนดีแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตอนเจนกูอยู่ในท้ายเลยว่ะ
ไม่เบียดอะไรวะเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ยเดียวไอ้
ใครเบียด
เอาใหม่เอาใหม่เอา
เฮ้ยอันดับที่เท่าไหร่กูดูไม่ออกเลยเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ชนกันเละเลย
ไอ้เป็ดทำไมพี่ขับอยู่ดี
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
น้องไม่ได้เบียดใครนะ
เมื่อกี้ใครอันดับหนึ่งนะเมื่อกี้ใครอันดับหนึ่งนะ
พี่จอน้องอ่ะ
แล้วสองอ่ะแล้วสองอ่ะ
มีรถ
ไม่รู้ขับอะไรอ่ะ
ถามอันดับหนึ่งด้วยเหรอพี่ถาม
ไอ้ PGTX
แล้ว BGTX อ๋อเอาอันดับสามอ่ะ
อันดับสาม BM M3
M3
เอาไอ้เซมี่กูเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ย 10F เป็นอะไรนะเฮ้ยอิสมี่
ไหวไหมเนี่ย
กินน้ำก่อน
พี่ไหวไหมโอ้โหมัวแต่กินน้ำโอ้โห
นี่ไงคลิปสั้นจบแล้วคลิป short เขาเรียกว่าคลิป short หรือเปล่า
เย้
ไหวไหมเนี่ยพี่
แพ้
สเปคบาร์สเปคบาร์
เดี๋ยวมึงโดนเอาปีศาจโดนเส้นเอาโดนเส้น
เย้
ไอ้เหี้ยใครก็ได้เอากระดาษทิชชู่เช็ดน้ำลายให้ไอ้เจี๊ยบหน่อยดิ
3 2 1
ลายยืดมาแล้ว
เฮ้ยคอติต้าอะไรเนี่ยคอติต้าโอ้อะไร
รถมันเยอะเกินหรือไงวะ
มันนัวเนี่ย
มาก่อนอ่ะ
เฮ้ยยาป่า
อุ้ยตามไม่ทันเลยว่ะเย้ย
โอ้โห
รอบนี้ไม่อยู่เกิดท้ายๆเลยว่ะโอ้โหยี่โดนเอ็กซ์2000แซงด้วย
ขาคนนั้นหมดนับไหม
นับหมดดิมันเป็นรถเอกลักษณ์ของรถด้วย
โอ้โทษ
ถ่ายแล้วแพ้หมดเลยคนนั้นหมดอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้แพ้ใครอ่ะ
ไฟพังเลย
ที่สอง
ทูเอสขวา
เฮ้ยเมื่อกี้ใครที่หนึ่งอ่ะ
เอสทูไงผมเป็นเอสทู
ชี้ยเอทูไม่งอะไรขนาดนี้เลยเหรอวะ
แตนโหมดอ่ะ
เฮ้ยมันอาจจะได้แค่1/4ไหมอ่ะ3 2 1โอ้โหเฮ้ยได้อยู่ว่ะพอฟรีล้อได้อยู่ว่ะคันนี้
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้
รถใครเขาแซง
เบียด
เฮ้ยทำไมฟิเซอร์แม่งแรงกว่าซาลาเจนอ่ะ ไม่ใช่แพ้ซาลาเจนเอ้ยแพ้ฟิเซอร์นะเนี่ย
2000แซงเบนซ์
ไอ้เชี่ยกูแซงฟิเซอร์ไม่ขึ้นกูแซงรถ ABC ไม่ขึ้น
ที่สอง
ที่สาม
ไอ้เหี้ยมาทางยาวทางยาวทางยาว ยาวยาวยาวเมื่อกี้ใครหนึ่งนะเมื่อกี้ใครหนึ่งนะ
ไอ้ไนท์
เฮ้ยไอ้นายขับอะไรอ่ะ
เอสสองไง
ขับรถ
โอ้โหไอ้แล้วเขาสองแล้วอันดับสองอ่ะ
เร็วพี่เอาที่สามก่อนที่สามเขายากออกเร็ว
อันดับสองใครนะ
ที่สาม
ไอชีอันดับสามอ่ะ
ไม่ได้ดูเลยว่ะ
ขอเข้าอู่ก่อนได้ไหม
อ่ะ3 2 1ไป ใจเย็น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 
เตือนนะ
ผมไม่ได้เบียดนะ
อะไรอ่ะครับทีละคันครับทีละคันครับ
meeting เหรอหรืออะไรเนี่ย
รีวิวรถรีวิวรถโทษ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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยก่อยแล้วก็ไปแล้วก็ไปแล้ว
อันนี้คือ meeting หรืออะไรเนี่ย
เออ meeting เลย
รีวิวรถ
แม่งทางมีแค่นี้แม่งทางเลี้ยว
เฮ้ยชนตรงเลย
ใคร
ไอ้ชนตกเลยอ่ะ อ้าวเลือนแล้วอย่างเงี้ย
โอ้โหอีตัวนี้ต้องล้างแค้นเลย
เฮ้ยเลื่อนไม่เยอะกำตามสนอง
รอดได้ไงวะเนี่ย
ไม่ได้ชนใครเลยเนี่ย
ตามมาเร็วอิตามี่ตามมาเร็ว
เองเลี้ยงไปเยอะโดนคนอื่นเลี้ยงบ้างกันไป
โอ้ย
สารอดพี่รอดในคันเมื่อกี้
ฮะ
สารอดแต่พี่รอดด้วยเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้แกตามมาเหรอ
เออ
เฮ้ยเอาอ่ะเฮ้ยไม่เห็นแบนชีใน map ว่ะไม่เห็นแบนชีใน map นะครับตอนนี้
ครับโดนกิน
เมื่อกี้ผมรอดเฉยอะเดี๋ยวเล่น
อยู่ปวดหัวหนาว
เฮ้ยได้อันดับ3เว้ยรอบนี้ถือว่าดีว่ะ
อันดับสี่กำลังตามไป
ตามไม่ทันหรอกน้องพี่บอกให้
10F อยู่ไหนน่ะ
ปล่อยไปสัก10 วิก่อน
10F 10F กำลังเมมอยู่ตอนนี้กำลังทำ บิวอย่าให้แบนชีแซงขึ้นมามึงสกัดดี
สกัดเหรอกำลังปฏิบัติหน้าที่ครับผมแต่รถใหญ่กว่าผม
มึงเล่นดีนะมึงเล่นกับกูดีๆนะ
ขู่
เบียดเกินเบียดเกิน
โอ้ยเขามาแล้วเขามาแล้วเย้กูหนีไม่ไหว เย้มาแล้ว
โอ้โห เอา
โอ้มันไล่เข้ามาแล้วอ่ะแบนชีไล่มาแล้ว
ใครจะแซงบอกเดี๋ยวหลบข้างให้ไม่ต้องชนก็ได้
วาบดา
เฮ้ยรถคันหน้าไฟเขียวใครวะ
อุ้ยของวิรุธทำไมมันแรงจังวะวิรุธเอาอะไรมา
ไฟเขียวรถใครวะ
รับ
เฮ้ยโหดอะดิ
โอ้ยแล้วโอ้ไอ้คู่สีโอ้โหไปร้อยกูโดนแบนชีไปแล้ว
อ๋อยาฮูนาฮีช่างขับ
คู่สีไอ้เอ้ยแล้วแม่งคู่สีความเร็วไหมโอ้โหดีสิบ
ช่างขับรถ
โอ้โห
รับปิด GTX 1050 Ti
ใหญ่ด้วย
และเป็น GTX กับ Sentinel เนี่ยเหี้ยมันของคู่กันเลยว่ะไอ้สองคันเนี้ย
ของแท้ของแท้
ตั้งแต่วันที่มันมา โอ้โดนกินแล้วว่ะ
สปิตเตอร์
เฮ้ยโดนD10กับเอ็นชีระยะไกลด้วย
จะไหลไม่มากของพี่วิรุธ
พอกันเลยผมไปดูความเร็วมาไม่พอกันเลย
เฮ้ยที่โหลที่โหลร้องเพลงชาติพม่านะเว้ย
แล้วเราอยู่ระดับที่เท่าไหร่เราอยู่ระดับสุดท้ายปะเนี่ย
ไม่โหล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 แต่เกือบ
อยู่เดือนศึกษาไปพูดได้
ใครโดนเนี่ย
เพลงช้างที่เป็นภาษาจีนดีกว่า
ตามทันนะบิวอย่าตามทันนะ
ช่วงเหรอ
โอ้ยตามไม่ทันว่ะ
ช่วงเชื่อช่วงเชียงช่วง
ยิ่งยาวยิ่งโดนว่ะ
รถอะไรอ่ะ
เอ้ยแล้วบิวแม่งใกล้มาแล้วด้วยโอ้โหไปแม่งมาแล้ว
ลาก่อนนะบิวเวลาบาย
เพลงช้างภาษาจีน
ทางยาวทางยาวนะทางยาวตรงนี้แม่งสู้ไม่ได้ว่ะ
ช้างตัวใหญ่ปีเผา
เอ้ยมาแล้วมันเอาอะไรมาวะมันอะไรยังไง
ตามตัวอยู่นะ
เอ้ยดีโอ้โหดีห้านี่เองแม่งเอ้ย
แล้วรถดับเบิลวันครับ
ถ้ายาว
อย่าแซงนะครับขออย่าแซงนะครับขออย่าแซง
ยื้อยาวยาบอพู
อย่าเบียดครับอย่าเบียดครับ
ถ้าเรื่องความยาว
แซงไม่ได้ครับแซงไม่ขึ้นครับ
ถ้าเรื่องความใหญ่นี่ไม่น่ายอม
คำพูดไม่มีผลที่หมดไม่มีผลใครได้ใครดีใครได้
รถคันนี้มันไม่ได้วะ
เอ้ย
สูสีสูสีกับพี่สา
โอ้ยยังไงอย่างกูเนี่ยอ๋อเฮ้ยแล้วกูตีแล้วกูตี
เจี๊ยบไรประโยชน์มันทำไม่ได้หรอกพี่เจี๊ยบ
ความรถไง
รถโคตรถึก
ไอเสียเร็วๆเขาหนึ่งเขาหลอกไอเตียเตะล้อไอเตียอย่าเตะล้อเอาทำอะไรไอเตียพี่ปาเชียร์ยิงอย่างนี้
วิ่งกันมาวิ่งกันมา
เตะไม่เตะไม่เตะ
ถ้าเสียเตะล้อแล้วมันจะมีพระกาศบินมา
ไป
3 2 1ไปไปไป
ไป
โอ้ยพี่เตียโอ้ เฮ้ยกูคนท้ายเลย ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนัวไอ้เหี้ยนัวไอ้เหี้ยนัว เอ้ยเอาเกาเลยเอาไปแล้วอีกหนึ่งเอาเสร็จกูเลย
ก็ทำไมสาวัดไอ้เหี้ย
จะแซงก็บอกกันเด้อไม่ต้องชนก็ได้
เรียบร้อยกูเยอะอาจารย์ตอนสุดท้ายกูขึ้นไว้แบบต้นๆเลย
มันอ้าวมันขวางคอกันเองข้างหลัง
อ้าวเรียบร้อยดีสิบออกไปกินหญ้าเลย เสร็จกูเลยโอ้ยโอ้ย
ไป
จะแซงก็แซงไป
ไม่ได้รถแรงได้แค่นี้
โอเคงั้นแซงงั้นไม่ต้องแซง
เฮ้ยแม่งดีสิบไม่เสียหลักโอ้โหแม่งกลับมาตามกูทันแล้วโอ้โห
พี่ขับอะไร
พีเด้ง
บีเอ็ม
ระวังคุณรุดระวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบบอลโอ้โหเรียบร้อยสวยบอลแม่งดักทางเรียบร้อยโดน
ขับบีเอ็ม
ที่สามอยู่ ผมยังที่สามอยู่
เอาเว้ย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 
ไป
ดีเคยต้องชน สี่ โอ้โห
เฮ้ยเสียที่สองไงเว้ยเฮ้ยจัดการไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้สามันจะเหลี่ยมไงเมื่อกี้
เหลี่ยมอะไรเหลี่ยมอะไร
ไอ้สามันปาดหน้าหมาก็เลยซัดมาไปหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เตี่ยมันขึ้นไปอยู่จากต้นๆได้ไง
ธรรมดาก็สลาเจนอะดิ
ไอ้เหี้ยมันไปเตะยางหมามันไปเตะ ไอ้เหี้ยแม่งอะไรของกูอีกแม่งอะไรของกูมันเหลี่ยม
เหลี่ยมอะไรใครเขาเตะกันไม่มี
เฮ้ยเฮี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 ย
เฮ้ยใครตามทันไม่ยิงยางนี่ใครตามทันยิงยางนี่
ตกน้
ยิงยางครับ
เฮ้ยมีคนหล่นน้ำไปหนึ่ง
สี่ห้า
โอ้โห หลบพีเอ็มโดนเลย
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
อู้ อู้รอดเว้ย
เบรกทัน
หมาเว้ยกูพลิกมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปด้ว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 ย
ไอ้บิว
ไม่ได้ตั้งใจ
เพียพลาดตายเพียพลาด
เอ้ยกูไปอยู่กูไปอยู่ไปอยู่อดัมแซงแล้วนะอดัมเวยิงยางแล้วก่อนดิ
เอ้ยทำไมเขาเว้ย
โอ้โห
จำไว้นะบิวจำไว้นะ
ผมไม่ได้แซงผม
NPC มันเลียว
ปราบคนโกงปราบคนโกง
ไม่โกงไม่โกง
บิว
เป็นหาอะไรไม่รู้ ลื่นทราย
แย่อีก
เฮียเป็นไร
จากที่สามอะบิว
เฮ้ยเสียที่สามอยู่
ครับที่หนึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่นี่ไอ้เสียมันที่เท่าไหร่วะนะที่สี่ ไม่ใช่ที่ห้าอีกแล้วว่ะ
สองที่สี่
เออไอ้เสียที่สี่เอากูที่ห้าเลยว่ะ
เบาเบา
มันอยู่ที่คนขับ
แม่งเอ้ย
แล้วไปจอดใกล้ปั๊มน้ำมันไม่คิดว่าคนอื่นจะแบบว่าพุ่งไปเลยเหรอ
<laughs>
พูดให้สู้ซะเสียวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮียนี่เกมแล้ว
นั่นไม่
อย่าพูดถึงมาเลยอ่ะ
โอ้ยเราท้ายไปเป็นอันดับสุดท้ายเป็นใครอะเอิร์ธเหรอไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ผมแล้ว
ใครวะเอ้าเจ้าป้านอีกแล้วเจ้าป้านเอารถอะไรมา
อันดับสุดท้าย
เออ
อันดับสุดท้ายฟิลเตอร์
ได้ไงกูว่าแล้ว
อ้าวเฮ้ยแบนชีไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยมาวันนี้เฮ้ย
แม่งกูโดนขี้ตั้งแต่แรกเลย
เงียบกริบเลยขากลับอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครได้ที่หนึ่งอ่ะ
เรียรถยุโรปวะเฮ้ย
นี่
บีเอ็ม
เบียร์อันดับสองอ่ะ
อันดับสอง
บัญชี
เบียร์ไงไอเบียร์
แบนชีอะไรเมื่อกี้แบนชีเพิ่งจะเบิดไป
สามอันดับสอง SM 722
อันดับสามอ่ะ
อันดับสามได้เอสลาเจนไง
อ่ะเมื่อกี้เสียได้ที่สี่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เห็นอดัมอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อแสดงว่าเซนโซอยู่ในนี้อยู่ในแล้วใช่ไหมอ๋อเมื่อกี้ผมกดดูเฉย
ไม่พี่
ผมมาคนแรกผมมา
ๆโอเคงั้นแสดงว่าผมได้ที่สี่นี่หว่าโอเคเต็มตัวพร้อมไหมนะ
พี่สาน่าจะมีแผนอะไรบาง
3 2 1ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ HIV
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
เน็ตไม่ดี
เฮ้ยไอ้ยาใครเนี่ยโอ้โหใครมาเสียหลักกันตรงนี้
ตั้งใจ
ไม่ดีว่ะดีเลยนะไม่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ
เราไม่ต้องตอแหลพี่ปา
โอ้ย
ใส่นัวตอนเนี้ย
อยากเล่นรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง
ไม่ขับเอาอันดับแล้ว
เดี๋ยวไม่กล้าพูดอย่างนี้เลย
ไอ้ดิวหนูอยากเล่นรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง
ไม่รู้ใจจริงว่ะ
โอ้โหใคร
ใจเย็นพี่เฮ้ยใจเย็นพี่
อ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อยเสียหลักเสร็จกู
โอ้ย
ไอ้เหี้ยขับทางดีๆยังอุตส่าห์เกี่ยวมาชน
ใครจำทางไม่ได้ตามกันมาเด้อใครตามทางไม่ได้ก็ตามทางกันมานะ
ตามทางไม่ได้ก็ขับในป่า
แต่ที่รู้ไม่เห็นชื่อเสียในกระบอกในบอร์ดอะตอนเนี้ย
โอ้โหมันลื่นนะดิ
เนี่ยข้างหลังเขากรีดร้องกันใหญ่
แล้วแม่งขับหลังกันทุกคนโคตรทรหดเลย
เออมันดิแล้วฝนตกเพิ่งตกไปด้วยเออแต่รถไอ้บิวได้เปรียบเลยนะเพราะรถบิวมันน้ำหนักเบามันจะขับง่าย แต่อยู่ที่ฝีมือนะฝีมือไม่ถึงก็เท่านั้น
พูดอย่างนี้
เอออย่างนี้เอออย่างนี้
วัดได้ไหมเล่า
พูดอย่างนี้แต่มึงก็แบบ
เฮ้ยอะไรโอ้โหแม่งเอ้ยพอติต้าเบียวโดนกูอีกกูหล่นน้องมาหนา
ขับมาทาง
ไม่รู้ครับผมมาตามลายของผมขับอะไรกันไม่รู้อ่ะ
ไอ้บิวเนี่ยแม่งแทงไม่พ้นแล้วแม่งมาโดนกู
ไม่ใช่จริงอ่ะ
คือแบบเขา
โอ้สไลด์สไลด์รถสไลด์
คือแบบเขาขับกันรถเหินขึ้นฟ้ายังอุตส่าห์
เฮ้ยไอ้เสียมาไงวะ
โอ้โหโคตรลื่น
เอาโทษทีน้องเอาโทษทีเอาโทษทีโทษที
เอ้ย
ลื่นจัด
ใครวางอะใครวางไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเต็มลำโอ้เต็มล
พูดกันเยอะจัดไม่รู้เรื่องเลย
เออนัวเนียนัวเนีย
เจ้าเจ้าเจ้าเนื้อตลาด
ใครว่านำโด่งไปเลยที่หายไปเลยอ่ะ
ใครวางน้ำยาล้างจานไว้
เฮ้ยเฮ้ยได้บีน้ำโด่งเหรอ
แม่ไม่น้ำโด่งอ่ะอยู่กับบีเอ็ม
โอ้โห
มีคนฆ่า
ไอ้ตกเขา
เอ้ยแต่กูเอ้ยแต่กูเอ้ยไหนเล่นไหน
แม่งไม่ได้เล่นนานจัดลืม
เฮ้ย
เลย
โอ้โห
ขวาเฉย
พี่ไผ่
โอ้โห
เพลินไง
เอาว่าไงวะว่าไงวะตามทันแล้ววะ
โต
โบจะดูรถหลังไงเป็นไงล่ะ
ไม่ใช่พี่มองขวาไปเยอะแม่งคิดว่าแล้ว
เออว่าไงเนาะเอ้ยเอ้ยไม่เท่าไหร่นะก็ไม่เท่าไหร่ละ อ้าวโดนไปดิ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ยโห
ไม่ใครเบียนเขาอ่ะเอ้ยกันรถไถ
เอ้ยชนหลังกู
แม่งลุ้น
พี่เบรก
แม่งลุ้น
เช็คอ่ะ
โอ้มันต้องเบรกลึกกันดีน้อง เข้าเมื่อกี้อ้าวโชคดี
เรียบร้อย
โชคดีพี่ไม่ได้ทำอะไรนะพี่ไม่ได้ทำอะไรนะ
เยี่ยม
เอาไหมล่ะมาใหม่มาใหม่
เฮ้ยใครเหินใครเหินลงมา
ใครเขาเหินลงมาวะน่ะ
เฮ้ยมีคนเหลี่ยมเฮ้ยไอ้คนสไลด์ลงมา
คนเดียม
ไม่ได้เรียนหรอกเน็ตไปดีก็ได้
โอ้โห
เฮ้ย
อ๋อลืมไปน้ำลายยืดลื่นน้ำลาย
โอ้โห
อะไรของเสียอะไรยืดอะไร
เฮ้ย
อะไรยืด
นะบิว
ไหลยืด
ไม่ทัน
น้ำลายยืด
ละบิว
โอ้โหเหินมาชนกูสิ
ไม่ทันละบิวไม่ทันละกูไม่ทัน
เลยวะเลยวะ
อ้าวเรียบร้อยโอ้เสียกับไอ้บิวก็ไม่เท่าไหร่วะ
มีใคร
เอ้ยรถคันเดียวกันนะเนี่ย
ยังเลี้ยวไปเลี้ยวมาอยู่เลย
โหรถ ABC เบียดรถไหนต่อหน้าต่อตาเลย
อันนี้ถ้าผมแซงพี่ออฟได้ก็คือแบบคนขับคนละชั้นใช่ไหม
เออน่าจะคนละชั้นกันอยู่อะ
หรือเปล่ารถหรือเปล่า
ไอ้รัฐ
ที่ขับกันเดี๋ยว
อย่าเราก็ทำเราก็ทำเราก็ทำอย่า
เอ้ยไอ้คันหน้ามันเหลี่ยมแพ็คคู่เลยว่ะ
รู้
เรียกแผลคู่เลยนะ
ใครอยู่ข้างหน้า
ไอ้นี่บังกับมิกกี้เลย
เหลี่ยมชนเหลี่ยมอะไม่เคยดู
เหลือ
ปอด
เหลือ
เออเหลี่ยมตับเหลี่ยม
โอ้โหท้ายยังปัดเลยไอ้ดูมีปัดเลยวะ
อู้
F10 F10 รัด F10 รัด
ตาตา
เฮ้ยเฮ้ยเห็นนั่นน่ะเฮ้ยเห็นนั่นน่ะเฮ้ยบังโอ้โหแค่บังก็เหลี่ยมเลย
โอ้เห็นเลยอ่ะ
โอ้โหบังโอ้โห
ผมไม่ไหวไม่ไหว
ทีนี้ขนาดรถโกงไม่พอนะยังขับโกงสนามอีก
คือรถโกงไม่พอยังจะโกงอีกอ่ะโอ้
ยจะรอดอีกพี่ป้ารถโกงจะรอดอีกพี่
โอ้
โอ้โห
เกิดการ
เรียบร้อย
AP ออนไลน์นะ
ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะเอาไปเลยอ่ะเอาไปเลยโพเดียมอ่ะยืนคนเดียวไปเลยนะ
พี่หลอกกี้เมื่อกี้
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยโอ้
เกินไปเกินไป
รถโกงแล้วยังจะรอด
อ้าวเขาตีต้าเสียหลักโอ้โหเยอะ
เหลือจะเชื่อ
โค้งพอทนอ่ะ
เหลือจะเชื่อ
โค้งเลยอ่ะโอ้
ตอนนี้ถ้าไม่หลอกนี่ทิ้งไปเลยเนี่ย
นี่เลยเนี่ยรู้สึกผิดหรือเปล่ารู้สึกผิดนะ
รีพาร์ทเองนะ
โอ้ยอะไร
มีเขาขำอยู่ไง
อะไรอ่ะ
โอ้
รถโกงพี่เชื่อ
แล้ว
โอ้ใจเย็นบูม
แม่งสำลักแล้ว
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
สำลักเลยแม่ง
เอา
ใครอ่ะใครอ่ะโอ้โหพี่วิรุธ
กูโดนเหลี่ยมกูโดนเหลี่ยม
โอ้ยพี่จอ
เดียบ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 อีกแล้วเดียบอีกแล้วเดียว
โอ้ยเอาไปเกี่ยวเฉยอ๋อแม่งเอ้ย
เอ๋
เอ้ยแม่งเอ้ย
พี่วิรุธทำลายชีวิตคนนะพี่
เอ๋
เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
ยอมก็ได้ว่าไอ้เหี้ยเจอย่างเงี้ยยอม
เอ้ย
แพ้สิเอฟรัสเซีย
เมื่อกี้หล่อนะเมื่อกี้
มีหรอกไม่มีหรอกคนโกงอ่ะโกงอ่ะไม่ไหวอ่ะ
บอกล้อไม่ได้
เนี่ย
เมื่อกี้ถ้าพี่ลนเข่าแล้วพี่ไปเลยพี่ก็ไปได้ไงแต่พี่จอดรอพี่กี้อยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะโอ้
แต่ว่ามันฟังไม่ขึ้นนะดิ
ฟังไม่ขึ้นเลยอ่ะตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมอ่ะโอ้ไม่ไหวไม่ไหว
ตอนนี้เครดิตบางปลาแบบไม่เหลือแล้ว
ไม่มีอ่ะเครดิตอะไรอ่ะไม่มีหรอก
ไม่เครดิตในการแข่งรถแบบ
ไอ้เหี้ยรอบหน้ากูว่าก็ต้องเปลี่ยนสนามแล้วว่ะ
ตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยรอบหน้าต้องไปในจ็อบแล้วว่ะกูว่า
เอาต้องจ็อบดีกว่า
ต้องมี checkpoint แล้วว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ไหว
คือว่าต้องเปลี่ยนไป checkpoint แล้วว่ะ
จ็อบดีกว่าจ็อบดีกว่า
ติดลบ1,000อ่ะ
มีคนโกง
แล้ว
รอดูพี่ตาเลยเอาไง
เครดิตติดลบ1,000อ่ะ
โอเค
โอ้ยเหี้ย
โอ้ไปขับตรงๆก็ชน
ลุงนี้เอาสปอร์ตคลาสสิกดีกว่า
โอ้ยเหี้ยเดียวไม่ออก
ลุงนี้เอาสปอร์ตคลาสสิกดีกว่า
บอกแล้วบอกให้เด็กดีสุดเลย
ไม่ทันแล้ว
โอ้ยตอนพี่วิรุธ
เฮ้ยใครที่หนึ่งบอกชื่อเร็ว
เอ็ม
โอ้ย
BM เราสองแปลว่าแบนชีไอ้ตัวโกงเหรอ
ที่โหลดโดนอะไรพี่ที่โหลดโดนอะไร
ไม่เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมานานรอบนี้ไม่ได้บอกไว้ไงเดี๋ยวเผื่อไปกินตังค์แล้วเดี๋ยวแม่งได้ไม่ได้
โอ้โห
ที่สามไหมที่สามไหม
ติดกันแบบนี้แล้วนะอุ้ยโอ้โห
เฮ้ยแต่ละเจนมันคนละชั้นเลยนี่ขนาดรถคันเดียวกันนะเนี่ย
ทำไมเราเล่นกัน
อีกคันมันหายไปไหนอีกคันมันเงียบเลยว่ะเฮ้ยอีกคันมันมาโดนแซงมันเงียบว่ะ
เมมอยู่
ไม่ไหวไอ้เหี้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ขวาไปเร็ว
โอเค
มาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เยี่ยมคนเดียวขึ้นขวา
เอ้าไอเสียแพ้บิวเหรอว้า
มันไหลลง
อ่ะ
เดียวกับพี่สา
แล้วคันเดียวกันนะเนี่ยคันเดียวกันนะเนี่ย
ไปจบจบจบ